โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่คุณลิลลี่ได้มีคลิปออกมาเนาะว่าเกิดอาการ panic ระหว่างเครื่องตกหลุมอากาศ แล้วทีเนี้ยก็มีเสียงคอมเมนต์ที่แตกออกมาเป็น 2 ทางก็คือทางหนึ่งรู้สึกว่าเห็นใจคุณลิลลี่นะว่าอาจจะเกิดอาการกลัวแล้วก็คุณลิลลี่มีอาการ panic ด้วยก็มีความเข้าใจเป็นเรื่องที่เข้าใจได้สำหรับคนที่ขึ้นเครื่องบินแล้วก็เจอเหตุการณ์เครื่องบินตกหลุมอากาศค่ะแล้วก็มีคนบางกลุ่มที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตกใจเกินไปหรือเปล่าการแสดงออกเวอร์ไปไหมจุ่มนะคะในฐานะที่เป็นอดีต supervisor นะจริงแล้วมีความรู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้เป็นเหตุการณ์ที่ปกติมากๆเลยคนเราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะกลัวได้ทั้งนั้นเคสนี้นะคะคุณลิลลี่เนี่ยมีอาการ panic ร่วมด้วยก็ไม่แปลกเลยที่จะเกิดอาการแบบนี้บนเครื่องบินเราในฐานะลูกเรือหรือคนที่กำลังจะเข้าไปทำงานลูกเรือพี่จุ๋มขอแนะนำว่าเราต้องให้ความเข้าใจกับตัวผู้โดยสารหน้าที่ของเราก็คือมั่นใจว่าตัวเองเนี่ย safe คิดว่าที่ไม่มีลูกเรือมาเนี่ยเป็นไปได้นะคะว่ากัปตันอาจจะสั่งให้ลูกเรือนั่งอยู่กับที่ไม่ให้เดินไปเดินมาใน cabin ในกรณีนี้ค่ะถ้าเป็นตัวพี่จุ๋มเองพี่จุ๋มก็จะทำตามคำสั่งของกัปตันนะแต่หลังจากที่สถานการณ์ทุกอย่างผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะพี่จุ๋มก็จะไปดูผู้โดยสารหรือในกรณีนี้ก็คือคุณลิลลี่นะพี่จุ๋มก็จะไปถามอาการนะคะว่าเป็นยังไงบ้างต้องการความช่วยเหลือทางการแพทย์หรือเปล่าหลังจากเครื่อง land แล้วเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้มันไม่คาดฝันจริงๆมันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆขณะเอาเป็นว่าพี่จุ๋มเข้าใจแล้วก็หวังว่าคุณลิลลี่นะคะจะรู้สึกดีขึ้นไวๆน้องๆก็นำไปพิจารณานะคะแต่ว่าตามประสบการณ์นี่ก็คือสิ่งที่พี่จุ๋มจะทำถ้าเกิดมีสถานการณ์นี้เกิดขึ้นบนเครื่องบินค่ะ